สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติ แทน แทนตะวัน ดาราหนุ่มหล่อ นักกีฬาที่เท่สุดๆ ประวัติเริ่มแรก ชื่อจริงชื่อแทนตะวัน ทัดเดโอ ไมอาลิ แม็กจิโอลิ สำหรับชื่อเล่นชื่อว่าแทน โดยแทนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยแทน แทนตะวัน เป็นนักแสดงนายแบบรูปหล่อและนักกีฬาลูกครึ่งไทยอิตาลี สำหรับครอบครัวของแทนตอนนี้ก็อยู่ที่ประเทศไทยค่ะ ในด้านพี่น้อง แทนมีน้องชายหนึ่งคนชื่อว่า ปราณตะวัน ฟิโลโป ไมอาลิ แม็กจิโอลิ ประวัติการศึกษา แทนตะวันสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต และขณะนี้แทนตะวันก็กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ แทน แทนตะวันมีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร สำหรับบุคลิกของแทนก็จะเป็นคนที่มุ่งมั่น จริงจัง แล้วก็เฮฮา โดยแทนก็จะเป็นคนที่มุ่งมั่นทำงานให้เกิดความสำเร็จ สำหรับความจริงจังก็จะเป็นอยู่ที่ว่าระยะทางในการทำงานให้ประสบความสำเร็จต่อไปค่ะ สำหรับความเฮฮาแทนก็จะเฮฮากับเพื่อนที่มี energy ในความเฮฮาด้วยกันค่ะ ในยามว่างแทนก็ชอบออกกำลังกายเพื่อให้หุ่นฟิตและแข็งแรง และนอกจากนี้ แทนก็ชอบเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนๆค่ะ ในด้านกีฬา แทนก็ชอบเล่นเทนนิสตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ โดยคุณพ่อก็จะซื้อไม้เทนนิสสำหรับเด็กมาให้แทนตี และคุณพ่อก็จะเป็นแรงบันดาลใจและแรงสนับสนุนให้แทนได้เล่นเทนนิสค่ะ เนื่องจากว่าบ้านของแทนอยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟ แล้วก็มีพื้นที่หญ้าพอเหลือที่จะตีเทนนิสได้ คุณพ่อก็ชวนแทนไปตีเทนนิสด้วยกันค่ะ และเมื่อแทนอายุได้ สิบสอง ขวบ คุณพ่อก็ผลักดันให้แทนได้มาฝึกในอะคาเดมี่ และด้วยความมุ่งมั่นของแทนในการฝึกเทนนิส โดยแทนก็สามารถติดทีมชาติ และสามารถติดท็อป สาม ของประเทศไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี และด้วยความเก่งของแทน แทนก็ติดอันดับท็อป สองร้อย ของโลก ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีด้วยค่ะ ประวัติวงการบันเทิง แทน แทนตะวัน เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบสอง ขวบ โดยแทนหนุ่มน้อยน่ารัก ก็ได้เล่นละครเรื่องแรกเรื่องเลือดมังกรในตอนเสือ โดยรับบทเป็นเสือในวัยเด็กค่ะ และหลังจากช่วงเวลานั้น แทนก็ได้ไปจริงจังและมุ่งมั่นกับกีฬาเทนนิส โดยแทนก็สามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศในหลายรายการ และเก็บคะแนนเยาวชนระดับประเทศของประเทศไทย ต่อจากนั้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แทน แทนตะวันก็ได้เข้าร่วมประกวด smart boy สองพันสิบเก้า ในการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสิบเก้า ซึ่งแทนก็ได้ผ่านเข้ารอบ สิบสอง คนสุดท้ายของ smart boy สองพันสิบเก้า ซึ่งแทนก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจ และสุดท้ายแทนก็ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็น smart boy สองพันสิบเก้า ค่ะ และแทนก็ได้เซ็นสัญญาเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดของช่อง เจ็ดสี เอช ดี ผลงานการแสดง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แทนได้เล่นละครเรื่องเลือดมังกร ในตอนเสือ และในตอนกระทิง รวมทั้งในตอนหงส์ โดยรับบทเป็นเสือในวัยเด็ก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แทนได้เล่นละครเรื่องเสน่ห์ร้ายอุบายรัก รับบทเป็นพาทิต ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แทนตะวันได้เล่นละครเรื่องสามีชั่วคืน รับบทเป็นคชา แทนได้เล่นละครสั้นเรื่องฟ้ามีตาในตอนทุกครั้งที่ได้ยินคำนี้ รับบทเป็นฟิล์ม แทนได้เล่นละครสั้นเรื่องนิยภพ รับบทเป็นยมนิวัฒน์ แทนได้เล่นละครสั้นเรื่องฟ้ามีตาในตอนผู้รอด รับบทเป็นนิก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก แทนได้เล่นละครเรื่องฮักหลาย My Lady รับบทเป็นไตรทัพ